ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะทุกคน แบมเองนะคะ วันนี้นะคะ เนื่องจากใกล้วันสงกรานต์แล้วนะคะ แบมก็เลยจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้แบมด้วยนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ คำแรกนะคะพูดว่าส่งกานเจี๋ยส่งกรานต์ก็คือทับศัพท์มาจากคำว่าสงกรานต์นั่นเองนะคะ เจี๋ยตัวนี้แปลว่าเทศกาลนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะได้ยินคำว่าชุนเจี๋ย ชุนเจี๋ย ชุนเจี๋ยก็คือวันตรุษจีน เทศกาลตรุษจีนนั่นเองนะคะ ชุนเจี๋ยอืม ชุนเจี๋ย อันนี้เลยนะคะ ก็คือเทศกาลตรุษจีน วันตรุษจีนนั่นเองนะคะตรุษจีน อ่า เพราะฉะนั้นเราเติมส่งก้านเจี๋ยเข้ามาก็คือวันสงกรานต์ เทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะคะส่งก้านเจี๋ยไควเลอร์ก็คือสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ เติมไควเลอร์ไปด้านหลังนะคะ อืม ต่อไปค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าโพฉุยเจี๋ย โพตัวนี้ค่ะ เป็น verb ค่ะทุกคน คำกริยา แปลว่าสาดค่ะ อืม แปลว่าสาด ฉุยน้ำค่ะ เจี๋ยก็คือเทศกาลสาดน้ำก็คือวันสงกรานต์นั่นเอง โพฉุยเจี๋ย อืม ส่งกันเจี๋ย โพฉุยเจี๋ยนั่นเอง อย่างเช่น อ่า ตัวอย่างก็ส่งกันเจี๋ย你去哪里ส่งกันเจี๋ย你去哪里ก็คือวันสงกรานต์น่ะเธอไปไหนหรอ อ่าเดี๋ยวแบมเขียนให้ ส่งกันเจี๋ย你去哪里อืม ก็คือวันสงกรานต์คุณไปไหนหรอส่งกันเจี๋ย你去哪里อืม แบบนี้นะคะ ต่อไปอันนี้ถ้าเกิดทุกคนไปเล่นน้ำนะคะ ก็ต้องมี水枪水枪ปืนฉีดน้ำนั่นเอง อ่า你买水枪了吗ซื้อปืนฉีดน้ำกันหรือยังเอ่ย买了还没买ยังไม่ได้ซื้อ อืม你买水枪了吗อืม你买水枪了吗อืม ก็คือซื้อปืนฉีดน้ำหรือยังนั่นเอง ต่อไปค่ะ ปะแป้งโหมเฟินเฟินแปลว่าแป้งค่ะโหมเฟินก็คือปะแป้งอ่ะสงกรานต์เขาจะมีปะแป้งกันใช่ไหม แต่บางทีก็เยอะไปนิดนึงเนาะโหมเฟินนะคะ ต่อไปแน่นอนสงกรานต์ตั้งแต่แบมเด็กเลยจนถึงตอนนี้นะคะ ทุกวันสงกรานต์แม่แบมจะให้ใส่เสื้อลายดอกนะ ก็คือเขาว่าควาอีฟุ ควาก็คือดอกไม้ค่ะ อีฟุก็คือเสื้อ เสื้อผ้า ควาอีฟุ เสื้อลายดอกนั่นเองส่งกันเจี๋ย要穿花衣服ส่งกันเจี๋ย要穿花衣服ก็คือวันสงกรานต์นะต้องใส่เสื้อลายดอกนะ อะไรแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะทวนอีกรอบนึงนะคะ คำแรกเลย 宋干节ก็คือวันสงกรานต์宋干节ต่อไป泼水节泼水节อ่าวันสงกรานต์เหมือนกันต่อไปปืนฉีดน้ำค่ะ水枪水枪水枪ต่อไปปะแป้งค่ะ抹粉抹粉抹粉ต่อไปอันสุดท้ายค่ะเสื้อลายดอก花衣服花衣服花衣服เสื้อลายดอกนั่นเองค่ะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยกับทุกๆคนด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะในวันสงกรานต์นี้นะคะใครเดินทางกลับบ้านหรือไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。